สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะโฮญ่า exit กลับมาทำคลิปอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ หลังจากที่ห่างหายไปในช่วงหลังโควิดมานี่เราก็ทำงานกันหนักมากคือโฮก็เปลี่ยนจากร้านใหญ่ก็ให้ลดลงเป็นร้านเล็กลงนะคะ แต่ก็ไม่ได้มีผลกระทบอะไรเนาะเพราะว่าจริงๆแล้วกลับกลายเป็นเรื่องดีด้วยซ้ำที่กลับมาอยู่สร้างออฟฟิศที่สวนหลังบ้าน แล้วก็บรรยากาศก็แบบเงียบสงบ ได้ยินเสียงนกร้อง ได้ยินเสียงน้ำตกข้างบ้านนะคะ ก็หลังจากที่เปิดมาได้ประมาณสักเข้าปีที่ 2 แล้วหลังจากโควิดนะคะ แล้วก็เสียงตอบรับค่อนข้างดี เพราะว่าเราก็มีฐานลูกค้าเก่าอยู่แล้วเนาะ คราวเนี้ยพอดีว่ามีแฟนคลับนะคะ <laughs> ท่านหนึ่ง message direct message มาถามว่าร้านคุณโฮเป็นยังไง ตอนนี้เป็นยังไงบ้างซื้อของที่ไหนแต่งร้านใหม่ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือวันนี้โฮก็จะมาแชร์ว่า การทำร้านใหม่ของโฮเนี่ยเป็นยังไงเนาะ ก็คือเริ่มต้นจากการที่เรามีพื้นที่สวนหลังบ้านที่ค่อนข้างเยอะพอสมควรนะคะ เราก็แบ่งเอาส่วนเนี้ยที่เรานั่งทานบาร์บีคิวแต่เรานานๆทีที่แบบปีละครั้งปีละ summer เนาะ summer หนึ่งก็จะทำบาร์บีคิวอะไรเงี้ย แต่เราก็จะแบบไม่ค่อยได้มานั่งตรงช่วงนี้หลังจากนั้นแล้วนะคะ เราก็เอาพื้นที่ตรงส่วนเนี้ยมาทำเป็นร้านขึ้นมาอีกร้านหนึ่งที่เป็นอยู่ในสวนหลังบ้าน ก็ออกแบบเองอะไรเองแล้วก็ให้เพื่อนที่สมัยเรียนนะคะที่ทำเกี่ยวกับการตกแต่งภายใน แล้วก็ทำเป็นภาพ 3D ออกมาตามที่ความคิดที่เราร่างไว้ตอนแรกนะคะ ก็พอหลังจากนั้นร่างแบบอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้ว คราวนี้มันก็ต้องขึ้นมาที่กระบวนการของการที่เดินเรื่องเอกสารในทางอำเภอนะคะ ว่าเราจะขอเอาแบบเนี้ยที่เราร่างไว้เนี่ยมาสร้างไว้ที่บ้านเราได้ไหม คือที่ประเทศเนเธอร์แลนด์นะคะ เวลาเราจะทำอะไรเกี่ยวกับการก่อสร้าง หรือว่าจะเพิ่มเติมต่อเติมอะไรอย่างเงี้ย มันต้องไปขออนุญาตทางอำเภอก่อนว่าสามารถทำได้ไหม แล้วก็มันจะมีเกี่ยวกับข้อจำกัดในการทำบางอย่าง เช่น อาคารควรไม่สูงกว่าตัวบ้าน หรือแบบจะต้องไม่ทำลาย private ของเพื่อนบ้านด้วยอะค่ะ ต้องได้รับอนุญาตจากทางอำเภอก่อน ก็รอเอกสาร approve ก็ประมาณหลังจากนั้น 1 อาทิตย์นะคะ ก็คือโชคดีมากๆเลย ตอนแรกคิดว่าประมาณสัก 1 ปีเนาะ เพราะว่าคนที่เขารอบ้านขอบ้านอะไรก็แล้วแต่เขาก็รอกันเป็นปีเหมือนกัน อันนี้เราแบบว่าหลังจากนั้นหนึ่งอาทิตย์ได้คำตอบเลย เราก็รู้สึกว่าโอ้โชคดีจังเลย ก็เลยดำเนินการสร้างเลยค่ะ ก็ได้ทำ สามีก็จะทำช่วยในเรื่องของการทำพื้นทำอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็คือปกติสามีทำงานเกี่ยวกับพวก constructor อยู่แล้ว ก็เอา วัสดุอะไรที่เกี่ยวกับการทำพื้นมาทำไว้ก่อน แล้วก็รอ ช่างมาทำ คราวนี้เราไปติดต่อช่าง ก็ปรากฏว่า กว่าจะได้คำตอบก็อีกประมาณ 2 เดือน <laughs> เพราะว่าตอนนี้การทำบ้านของที่เนเธอร์แลนด์นี่คือบูมมากๆเลยค่ะ ช่างหายากแล้วก็รอคิวนาน คือจริงๆแล้วอ่ะโฮจะได้คิว ประมาณอีกประมาณปีครึ่งถึงจะได้คิวเลย เราก็แบบโอ๊ยรอไม่ได้ ถ้าเกิดปีครึ่งเนี่ยเดี๋ยวเราจะต้องเหมือนกับว่า ส่งเรื่องว่าเราจะย้ายออกจากร้านเก่าเนาะแล้วก็มาทำร้านใหม่อย่างเงี้ยมันก็จะใช้เวลาเกิดมากเกินไป เราก็เลยแบบโอเค หาช่างคนที่เขาทำฟรีแลนซ์มาทำให้เลย ก็โชคดีค่ะได้เพื่อนของแฟนนะคะที่ทำงานบริษัทเดียวกันมาช่วยทำร้านให้ตามแบบ ก็หลังจากนั้นก็ ค่อยๆ ทำมาเรื่อยๆค่ะ กว่าร้านจะเสร็จก็ประมาณเดือนครึ่ง เราก็ซื้อของย้ายของ จากร้านเก่ามาร้านใหม่ แล้วก็อันไหนที่เราไม่ใช้เราก็มีการขายต่อบอกต่อหรือไม่ก็ให้คนที่เขากำลังเพิ่งเปิดร้านแล้วเขากำลังหาของอยู่แล้วก็ให้ไปฟรีๆอย่างเงี้ยค่ะ ก็ เอาเฉพาะที่เราจำเป็นใช้แค่นั้นเองนะคะ เดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวเราจะมาดูว่า เดี๋ยวโฮจะให้ดูว่าเราสามารถที่จะเริ่มต้นธุรกิจเล็กๆในบ้านของเราอย่างเงี้ยทำได้ยังไงแล้วก็ต้องใช้อะไรบ้าง ส่วนหลังบ้านของโฮที่โฮทำร้านออกมาแล้วหน้าตาเป็นยังไง นี่เลยค่ะ อันนี้ก็เป็นประตูทางเข้าบ้านนะคะ เป็นประตูหลังบ้าน ก็เป็นครัว แล้วเราก็เปิดออกมาเนี่ย ก็จะมาเจอสวนเลย เนี่ยค่ะ ก็จะเป็น สวนหลังบ้านโฮที่จากตอนแรกที่เราเห็นในรูปที่โฮเคยโชว์นะคะ มันจะเป็นแบบตรงนี้เป็นพื้นที่ว่างๆเลยเนาะ แล้วก็เราก็ ทำร้านขึ้นมา บาร์บีคิวเราก็อยู่ตรงนี้แหละ เราก็ไม่ค่อยได้ใช้สักเท่าไหร่ปีละครั้ง อันนี้ก็เป็น รูปร้านนะคะที่สำเร็จแล้ว ประตูนี้ก็ยังคงอยู่เหมือนเดิมที่เดิม เราแค่ปรับพื้นที่แล้วก็ทำร้านตรงนี้ใหม่แค่นั้นเอง ทุกอย่างไม่จำเป็นต้องเหมือนกับแบบทั้งหมดนะคะ เราก็สามารถปรับได้ว่าเราจะใช้วัสดุแบบไหน ยังไง เพราะบางทีแบบพอหน้างานแล้วจริงๆอ่ะมันไม่สามารถที่จะทำเหมือนแบบได้ 100% แต่ว่าเอาให้ใกล้เคียงอ่ะก็ถือว่า โอเคมากๆแล้วอะค่ะ อันนี้เราก็ใช้แบบ พวก เนี่ยเฟรมอะไรพวกเนี้ย สามารถหาซื้อได้ตาม ร้านขายของแบบ เขาเกี่ยวกับพวกช่างพวกไม้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาจะมีบานเฟรมพวกนี้ขายมีทั้งมือหนึ่งมือสองเลยนะคะ อันนี้โฮใช้มือสอง แต่สภาพมันคือแบบดีมากค่ะ เราก็ประหยัดไปได้เยอะเลย อันนี้ก็เป็นมือสองเหมือนกัน แต่ดูสภาพมือสองสิ คือแบบยังเปิดปิดได้สองข้างเหมือนเดิมนะคะ ยังโอเคเลยอะ เนี่ยค่ะ เราก็แบบบางทีก็เปิดประตูเนี้ย ฟังเสียงน้ำตก เลี้ยงปลาอะไรอย่างเงี้ย แถวๆนี้ <laughs> ก็ประมาณเนี้ยค่ะ สบายๆ คราวนี้อย่างบางคนคิดว่าจะทำนี่เขาเรียก verwarming เนาะหรือ heating โอเค ภาษาอังกฤษเรียก heating ก็ที่นี่มันจะมีหลาย option มันจะมีแบบเป็นเหมือนแอร์ด้วย เป็นแอร์ที่มีทั้งความร้อนความเย็นโฮก็ติดอยู่ แล้วก็เป็นแบบเครื่องทำความอุ่นที่แบบเสียบปลั๊กอะค่ะ ใช้ไฟบ้านเนาะ แล้วก็เป็นแบบเขาเรียกอินฟราโรดอะค่ะ มันจะเป็นเหมือนแผง เราจะเอาไว้ตรงที่เราตั้งเตียงก็ได้ แล้ววางไว้บนเพดานนะคะ ติดไว้ตรงเพดาน มันก็จะมีระบายส่งความอุ่นออกมา ให้มันตรงกับตัวคนอย่างเงี้ยค่ะ ที่นอนอยู่บนเตียงค่ะ ก็อันนี้ก็สะดวกอีกแบบนึงค่ะ เพราะว่าแต่ราคาก็มีหลายหลายระดับหลายเกรดเนาะ แล้วก็ค่อนข้างติดตั้งง่าย แต่ของโฮเลือกใช้เป็นแอร์ไปเลย เพราะว่าช่วงหน้าร้อน ตอนนี้คือเนเธอร์แลนด์ร้อนมาก คือแบบอากาศคล้ายๆกับบ้านเราเลยค่ะ เหมือนแบบร้อน คืออย่างสมมติ 25 องศาที่นี่ร้อนแล้ว เพราะว่าแดดมันทะลุโลก มันไม่ค่อยมีเมฆไง แล้วแบบท้องฟ้ามันก็จะแบบฟ้าเลยอะแดดมันก็ส่งตรงมา แล้วก็แบบมันจะแห้งๆ มันไม่เหมือนบ้านเราตรงที่ว่าบ้านเราจะร้อนแต่ว่าร้อนชื้นเนาะ แต่ที่นี่ร้อนและแห้งไปเลยอะค่ะ มันก็เลยแบบโฮก็เลยติดเป็นแอร์เอา พอเวลาหน้าหนาวเราก็ปิดเป็น heating ได้ ก็เลือกใช้แบบนี้ ก็สำหรับเลือกใช้ verwarming หรือ heating แบบไหนเนี่ย ก็ดูตามความเหมาะสมค่ะ ว่าแบบเรามี budget เท่าไหร่ ถ้าแรกๆเรายังไม่ budget ไม่ได้สูงซื้อแบบเสียบปลั๊กเอาอะค่ะ ก็โอเคอยู่ อาจจะใช้ตัวหรือ2ตัวเนาะ เพราะว่าแบบมันจะได้แบบความอุ่นมันจะได้พอดีอะไรเงี้ย ไม่ทำให้ลูกค้าหนาว เพราะว่าเวลาลูกค้านอนอ่ะ เขาไม่ได้ขยับตัว มันก็ทำให้เขาหนาวกว่าเรา แต่เราทำงานใช่ไหม เรา move ตลอดรอบเตียงอย่างเงี้ย เราจะทำให้เราแบบรู้สึกว่าเราร้อน ร่างกายเราจะร้อนขึ้น แต่ลูกค้านอนอ่ะ เขาต้องใช้มีความอุ่นเยอะๆอะไรเงี้ยค่ะ หรือก็วิธีที่2คือใช้ตัวที่เป็น electric bed ที่เป็นเขาเรียกอะไรอะ ไฟฟ้าค่ะ ที่เป็นแผ่นเลยนะ แล้ววางอยู่บนเบดอะ มันก็จะทำให้เพิ่มความอุ่นให้ได้อีก ลูกค้าอันนี้ลูกค้าชอบมาก ลูกค้าจะแบบมาแล้วเขาก็แบบ ประทับใจว่า เอ้ย เตียงเธออุ่นด้วยเหรอ มีแบบ heating ที่เตียงด้วยเหรอ บอกใช่ เกิดอยู่เนเธอร์แลนด์ก็คือแบบเขาก็มีขายกันตามร้าน Kruidvat ร้าน Blokker อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขามีหรือว่าสั่งซื้อทางอินเทอร์เน็ตก็ได้ค่ะ มันก็จะช่วยให้เพิ่มความอุ่นได้อีกแบบหนึ่งเนาะ ส่วนเรื่องของตกแต่งเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ย เอาความเหมาะสม เอาความพอดีของตัวเองค่ะ ว่าเราอยากได้แบบไหนสไตล์ยังไงก็ลองไปหาดูกันได้ที่ทั้งอีเกียหรือไม่ก็เป็นร้าน Kringloop อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ลองหันไปหาดูไปซื้อดู แล้วก็มันจะมีร้านแบบร้านเป็นเหมือนของแต่งบ้านเหมือนกัน ซาชาอะไรอย่างเงี้ย ร้านแนวแนวเนี้ยซีนอสอะไรอย่างเงี้ย ก็จะราคาไม่แพง ก็ลองไปเลือกดูเลือกใช้กันดูค่ะ ก็สำหรับคลิปวันนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ถ้าใครมีคำถามอะไรอยากรู้อะไรเกี่ยวกับการใช้ชีวิตในเนเธอร์แลนด์หรืออยากให้โฮทำคอนเทนต์แบบไหนเนี่ย สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะคะ เดี๋ยวโฮจะทำคอนเทนต์ออกมาให้ทุกคนได้รู้กันค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้โฮด้วยนะคะ ติดตามกันเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะคะ สวัสดีค่ะ